ภูมาที่โรงเรียนกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่กับน้องภูมิก็จะมารีวิวของเล่นแผง อันนี้นะคะเราก็ซื้อมาพร้อมกับแผงที่เป็นรถของบริษัทขนส่งนะคะแต่แม่ขอดูหน่อยว่ามันมีรถอะไรบ้าง นี่นะคะก็จะเป็นแผงของเล่นของรถที่เขาไว้แบบขนสินค้านะนี่มีเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าเป็นรถนะ เป็นรถลากรถยกนี่ จะเห็นรถพวกนี้ได้ในพวกที่เขาส่งของเป็นพวกแบบห้างสรรพสินค้าที่เขาแบบเป็นยกของหนักๆนะ มาเดี๋ยวแม่แกะให้น้องภูมิดูดีกว่า
แต่มันไม่มีกล่องอะ
แต่มันไม่มีกล่องสิอันเนี้ยมันเป็นที่ขนของรถขนของเฉยๆอ่ะแกะเลยน้องภูมิแกะเลยเนี่ย แกะง่าย นี่เปิดออกมาแล้วมีรถอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอามาเรียงไว้ก่อนดีกว่าเอาวางเรียงไว้เลยโอ้โห มีรถเยอะมากๆเลยมาเรียงก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทีละคันนะ เยอะมากเลยเนี่ย โอ้ย
ได้แต่เนี่ย
ครับ โอ้ยอันนี้เหมือนแบบเวลาที่เราไปซื้อของเลยอะที่ไว้ส่งของ
เรียบร้อย
นี่อันนี้ก็คือของเล่นที่เราได้จากแผงนี้นะโอ้โหแบบเยอะมากๆเลยมีสีอะไรบ้างเนี่ย
บีด้วย
นี่อะไรเป็นถัง มาเดี๋ยวแม่ขอดูทีละคันนะ
ถังตำรวจ
ครับ คันแรกนะก็จะเป็นรถยกของสีเขียวแบบนี้ก็ไว้แบบยกลังยกอะไรนี่แบบนี้นะ จะเห็นตามแบบที่เป็นห้างแมคโครเนาะที่เขาไว้ยกพวกร้านสินค้าไว้วางไว้ข้างบนนะคะ
นี่
ต่อไปคันนี้ คันนี้เป็นคล้ายๆกับรถลากของนะนี่มันจะไว้เอาคันนี้มาใส่แบบนี้ นี่มันเป็นต่อพ่วงแบบนี้ นี่เห็นไหมมันต่อพ่วงแบบนี้ได้ ไว้ส่งของคันต่อไปให้ดูคันไหน อ๋ออันนี้รถอะไรเนี่ยอ๋อ คล้ายๆกับรถยกเหมือนกันนะคะนี่มีที่ยกข้างบนแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีคล้ายๆกับแม่แรงไว้ยกแบบที่เป็นเชือกเป็นอะไรแบบนี้นะโอ้เท่มากๆต่อไปเป็นคันนี้ นี่เป็นรถดัมมินินะคะก็ไว้ขนของอีกนั่นแหละเนาะ แล้วก็คันนี้ เป็นรถส่งของนะ Transportation นะคะ Transport Station นะนี่ อันนี้ก็น่าจะแบบ พอเราขนของเสร็จแล้วเราก็เอาคันนี้ ใส่ของเราไปส่งลูกค้าได้ แล้วคันนี้ก็เป็นรถขนของเหมือนกันโอ้เป็นรถบรรทุกเยอะเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นนะคะสำหรับใส่ของ โอ้ยมีเยอะเลยอ่ะ น่ารักมากๆเลยนี่ โอเคน้องภูมิกำลังทำอะไรเนี่ย ต่อของเล่นเหรอเล่นของเล่นอยู่เหรออุ้ยวันนี้น้องภูมิใส่เสื้อสีเดียวกับของเล่นเลยอะสีฟ้า
มีหลังด้วย
มีล้างอะสิ อ่ะต่อ นี่ เอาไว้ไปส่งของนะ อันนี้มันเป็นรถที่มีเฟืองด้วยนะคะทุกคนนี่เราถอยแล้วก็ปล่อยไปเลย อ้าวคันนี้ไม่ไปอ่ะเอาแม่ลองคันนี้ เออไปแล้ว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  มันมีเฟืองด้วยภูมิอ่ะลองนี้อ่ะถอยปล่อย ไปเลย เอา รถคว่ำเลยเนี่ย คันนี้มั่งคันนี้เปล่าคันนี้ก็มีเฟืองโอ้ย ถ่ายไม่ทันเลยเนี่ย เอ๊ะคันไหนอีกอะ นี่ไงคันนี้อ่ะลองนี้คันนี้มีเฟืองเปล่า ไปไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย รถแรงอะ
ก็จริงอ่ะ
ครับ
เบา
ภูมิชอบคันไหนอะ
ชอบกันดี
ชอบคันนี้อ๋อน้องภูมิชอบคันที่เป็นรถพ่วงนะเอาไว้ส่งของนะรู้เปล่า
โอ้ตกของตรงไหนอ่ะ
นี่ไงก็เอานี้ใส่ก็ได้เนี่ยของพวกเนี้ย
นี่ไง
อ่ะแล้วก็พ่วงไป
เอาไม่ได้อ่ะ
ต่อรถพ่วงเลยต่อรถพ่วง ได้ไหมอ๋อโอเคได้แล้วไปเอาของไปส่งเลย เอาของไปส่งที่ไหนเนี่ย ส่งยังของยังถึงยัง โอ้ยเอาของมาส่งแล้วลงเลย โอเค เอาต่อไปเอาถังน้ำมันกับตัวป้ายไปส่งบ้างไป
โอ้ย ไปไม่ได้เลย
ใส่อย่างนั้นแหละครับไปเลยไป โอ้ตอนนี้รถก็ขับวนรอบตัวน้องภูมินะมาส่งแล้ว ยกลงก่อนติ้ว ติ้ว โอเค ปิดคลิปให้หน่อยครับ
แต่พูดแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวน้อง
ย